สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ ประดับต้นไม้ เบิ่งจ้าพ่อแม่พี่น้อง พาอ้ายมาย่างตากหิมะ กินข้าวแล้วพากันออกมาเดินออกกำลังกายจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มาย่างเตะหิมะเล่นเบิ่งแหน่พุ่น หิมะเต็มไปหมดจ้ะ โอ้ย Snemand. Se det.
Ja. Kommer isbil. Har 500.
<laughs> ลื่นขนาดเด้อนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนจอยขี่ลง จอยลงไปได้อยู่ แต่ว่าตอนย่างขึ้น ไอ้ตอนนั้นขี่ขึ้นมานี่ตี
Det er snemand.
พุ่นจ้ะ เฮ็ด snemand.
Det er Brian, der er i gang der.
เพื่อนบ้านจอย เดินเล่นจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เดินสูดอากาศ ยามค่ำแล้วจ้ะเนาะ พุ่น ขาวไปหมดอโลด ขาวจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ขาวไปหมดเลย พุ่นน่ะ พามาเบิ่ง <laughs> ทางเข้าหน้าบ้านจอย งามบ่จ้ะ <laughs> พุ่นน่ะ เฮ้ย <laughs> เอ๊ะ เบิ่งแหน่จ้ะ เบิ่งแหน่พุ่น ลูกตุ้ม เฮ้ย จ้า หน้าบ้านจอยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ขาวไปเบิดอโลด มึงทางเข้าหน้าบ้าน พากันย่างเข้าหลังบ้านเอา เดี๋ยวมื้ออื่นสว่างสว่างสิพาย่างเบิ่งรอบบ้านเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งต้นไม้ ขาวไปเบิดเลยจ้ะ ทางในสวนจอยเด้อนั่น <laughs> เบิ่งกระถางดอกไม้จอย <laughs> เอาน้ำแข็งใสมาใส่จ้ะประเทศนี้ โอ้ย สุดยอดคัก เบิ่งต้นไม้ <laughs> คักเนาะจ้ะเนาะ ตกดีขนาดหิมะมื้อนี้จ้ะ ขาวไปหมด เบิ่งมอเตอร์ไซค์ลูกชาย จอดอยู่หลังบ้าน บ่พากันเอาเข้าไปจอดข้างใน